อ้าวมา
吃斋念佛、诵经打坐，
ถือศีลกินเจนั่งสมาธิสวดภาวนา
又有几个真的心如止水、清净无为？
จะมีสักกี่คนกันที่ใจบริสุทธิ์ดุจสายน้ำปราศจากกิเลสจริงๆ
你看看，
ดูเจ้าสิ
这大风大雪的
สภาพอากาศเลวร้ายเช่นนี้เจ้าก็ยังต่อสู้ไม่คิดชีวิต
还要这么拼命，一定也是为了那个玩意儿。
ก็เพื่อของสิ่งนั้นเหมือนกันเป็นแน่แหละ
你来之前，我算过一通，
ก่อนเจ้ามาข้าทำนายไว้แล้ว
你猜猜写的是啥？
ดูเจ้าสิ ดูเขาสิว่าเขาเขียนอะไรไว้บ้าง
动不如静，有财无命。
เก่งกาจเพียงใดย่อมพ่ายแพ้โชคชะตา พักกายาเถิดหนา
既要送死，
หากมิฟังดื้อดึงมิหวั่นเกรง
也不拦。
ชีพลอยเคว้ง
小西天土地在此恭迎天命人。
เจ้าที่แห่งภูมิ ชมพูทวีปน้อยยินดีต้อนรับผู้ลิขิตสวรรค์ผู้รับลิขิตสวรรค์
变。
จงเปลี่ยนร่าง อ้าว ไปไหนครับ กลายเป็นค้างคาวเฉย วัว บินมาไกลซะด้วย จากตรงนั้นวิ่งไกลมากอะไม่มีจุดให้ปักธูปเลยนะ โอ้ เราได้แค่หันมุมกล้องได้ โอ้โห พาไปไหนครับเนี่ย วิวโคตรสวย นั่นแน่ พามาปักธูป
瞧见湖中的小庙没？
เห็นวัดเล็กๆกลางทะเลสาบนั่นหรือไม่
那里面便藏着你要的东西。
ข้างในนั้นมี สิ่งที่เจ้าต้องการซ่อนอยู่
趁此地的主人不在，
ฉวยโอกาสตอนที่เจ้าพื้นที่ไม่อยู่
快快取走，切勿停留。
รีบไปเอามันมาซะ อย่าโม้ชักช้า